สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ พบกับครูนุ้ยนะคะ ครูกนกพรประสงค์ศักดิ์นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนบทที่หกกันนะคะ บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง สำหรับบทนี้นะคะ ก็จะเป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ เด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพยัญชนะของอักษรต่ำกันนะคะ เด็กๆ ก็จะมี มีคอควายนะคะ งองู ชอช้าง ยอผู้หญิง ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ ส่วนสระในบทนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีสระเอีย และสระอัวค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแล้วอ่านตามครูเลยนะคะ ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบก ไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ใบบัว ใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัว ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ เดี๋ยวเรามาดูรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ เด็กๆ อันนี้รูปอะไรคะ รูปช้างต่อแถวใช่ไหมคะ อ่า ก็เป็นคำว่าแถวนะคะ เด็กๆ เรามาทบทวนเรื่องการแต่งประโยคนะคะ แถว ประโยคที่ได้ก็คือ ช้างเข้าแถวเป็นระเบียบ มาดูรูปต่อไปกันค่ะ เชือกนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ พ่อมองหาเชือกนะคะ มาดูรูปต่อไปค่ะ รูปกล้วยค่ะ ประโยคที่ได้ก็คือ ช้างชอบกินกล้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆ แต่งประโยคต่อกันเลยนะคะ หมู่บ้าน ประโยคที่ได้ก็คือ ฉันอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ควานช้าง ประโยคที่ได้ก็คือ พ่อฉันเป็นควานช้าง วงกลมนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ น้องวาดวงกลม เดี๋ยวเรามาดูรู้จักคำนำเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ เด็กๆไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านได้นะคะ แล้วก็อ่านคล่องด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสระในเรื่องนี้นะคะ สระในเรื่องนี้สระที่หนึ่งก็คือสระเอียค่ะ เอ อี ยอ เขาเรียกว่าสระเอียนะคะ อ่านว่าเอียค่ะ ต่อไปเรามาดูสระเอียผสมคำของสระเอียกันนะคะ ตัวที่หนึ่งงองูค่ะ งอเอีย เงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวียค่ะ เรามาดูสระตัวต่อไปนะคะ สระอัวค่ะเด็กๆ อ่านว่าอัวนะคะ อ่านแจกรูปกันเลยค่ะ งออัว อ่านว่างัวค่ะ นออัว นัว ปออัวฟัว มออัวมัว ยออัวยัว ลออัวลัว วออัววัวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านสะกดคำดูนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า งัวเงีย พยัญชนะก็คืององูนะคะ ส่วนสระคือสระอัว เราจะสะกดว่างออัว อ่านว่างัว ต่อไปนะคะคำที่สอง คำนี้มีสองพยางค์นะคะ พยางค์ที่สองค่ะ งอ เอีย อ่านว่างอเอีย เงีย รวมกันเป็นงัวเงียค่ะ มาดูคำที่สองกันนะคะเด็กๆ คำนี้มีสองพยางค์เหมือนกันค่ะ คำว่าใบบัว มาดูพยางค์ที่หนึ่งเลยค่ะ บอไอใบ ต่อไป บออัว อ่านว่าบัวนะคะ พยัญชนะก็คือบอใบไม้นะคะ ส่วนสระก็จะมีสระไอ สระไอไม้ม้วนกับสระอัวนะคะ รวมกันเป็นใบบัวค่ะ มาดูคำนี้กันค่ะ สองพยางค์เหมือนกันค่ะเด็กๆ คำว่าเปียคู่ มาดูพยางค์ที่หนึ่งนะคะ พยัญชนะต้นคือปอปา ผสมด้วยสระเอียนะคะ สะกดว่าปอเอีย อ่านว่าเปียค่ะ ต่อไป คำที่สองพยัญชนะก็คือคอควาย ผสมกับสระอูค่ะ ส่วนคำนี้มีวรรณยุกต์ด้วยนะคะเด็กๆ ก็คือวรรณยุกต์ไม้เอกนั่นเองค่ะ อ่านสะกดว่าคออูคูไม้เอก คู่นั่นเองค่ะ รวมกันเป็นเปียคู่ค่ะ เรามาฝึกอ่านอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ฝึกจูงหาง บทเรียน ลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ค่ะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้คลิปนี้นะคะ ครูไม่มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ แต่ว่ามีกิจกรรมชวนชวนคิดนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆช่วยเลือกอาหารของช้างและไก่นะคะ ว่าช้างกินอะไรไก่กินอะไรนะคะ เด็กๆตอบนะคะ ช่วยกันตอบนะคะ แล้วเด็กๆจะได้รู้ว่าช้างเขาชอบกินอะไร ไก่ชอบกินอะไรนะคะ เด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆ ทบทวนทุกบททุกเรื่องเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ